สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาพบกับพี่ตุ้มนะคะเจ้าของร้าน
ค่ะ
Cactus Cafe and Art นะคะซึ่งพี่ตุ้มก็มี
ค่ะ
ต้นกระบองเพชรสวยๆนี่แหละค่ะมาบอกเล่าให้เราฟัง
จ้ะ
พี่ตุ้มแนะนำตัวด้วยค่ะ
จ้ะชื่อพี่ตุ้มนะคะ ก็เอ่อ
ที่มาที่ไปทำไมถึงสนใจอยากจะมาปลูกตัวนี้คะ
ปกติคือทำงานทำงานอยู่แล้วทีนี้คือออกจากงาน Early Retire แล้วก็มีความสนใจทางด้านต้นไม้อะค่ะ เป็นงานอดิเรกคือออกมาอยู่อยู่กับบ้านใช่ไหมมีอะไรทำก็ เอ่อเปิดร้านกาแฟด้วยเพราะว่าเป็นคนชอบทานกาแฟ แล้วก็มีเวลาว่างก็เลยเอ๊ะสนใจงานเอ่อพวกต้นไม้ชอบอยู่แล้วเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วเพราะที่บ้านก็พอมีพื้นที่ที่จะปลูกต้นไม้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นภาพที่บ้านนี่ค่ะร่มรื่นมากๆเลย
จ้ะ
ก็มีเป็นการแบบขายกาแฟอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็มีขนมอะไรในในร้านไหมคะ
<laughs> ใช่ใช่ ขนมไม่มีเมื่อก่อนนะมีมีแซนด์วิชแต่แต่พอตอนหลังก็ไม่ได้ทำแล้วเพราะว่า <laughs> ไม่มีเวลาขายกาแฟก็ก็โอเคแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้พอมีช่วงเวลาที่ ช่วงช่วงก่อนประมาณสักสองสามปีมาแล้วเนี่ยเออแคนตัสนี่บูมมากเลยแล้วเอออยู่ๆพี่ก็ไปเดินสวนจตุจักรไงแล้วไปเจอต้นที่สนใจพี่ก็เลยเอามาปลูกเอามาเอามาเลี้ยงเล่นๆแล้วทีนี้ พอพอเลี้ยงเล่นมันก็เลยมันก็เลยมีความรู้สึกเออมันมันก็ชอบนะมันก็เออมัน มันเป็นไม้หนามที่แบบว่าเออมัน หนามแหลมนะแต่ว่าเออมันก็น่าสนใจอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า ปลูกมาเรื่อยๆตั้งแต่นั้นมาประมาณสามปีแล้วที่พี่ที่พี่ดูแลอยู่ที่พี่ที่พี่เลี้ยงอยู่คือพอมาช่วงหลังนี้ก็เริ่มเพาะเองแล้วเพาะเมล็ดเองบ้างแล้วอะไรเงี้ย
ตัวแคนตัสกับกระบองเพชรเนี่ยเป็นตัวเดียวกันถูกต้องไหมคะ
แล้วก็ ตัวเดียวกันค่ะอุ้ยแต่มันมีหลายสายพันธุ์มากนะแคนตัสเนี่ย
แต่ว่ามี มีสายพันธุ์ไหนที่น่าสนใจบ้างคะ
มีเป็นพันพัน เป็นพันพันสายพันธุ์เลยนะ
แนะนำให้จะรู้จักหน่อยค่ะ
เออ น่าสนใจหมดเลย
ไหนดีคะ อ่ะต้นไหนดีคะที่แบบว่าคนที่ฮิตกันชอบซื้อมาดูกันนะคะ
ที่ที่ฮิตฮิตกันเนี่ยถ้าว่า ถ้าเป็นแบบว่าฮิตกันมากๆที่ ก็จะเป็นพวกเอ่อ Astro ค่ะ
แอสโทร
แอสโตแอสโตเนี่ยถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ย Astro เขาจะมีหลายสายพันธุ์มากเลยที่ราคาที่เป็นราคาหน่อยก็คือจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกแอสโตวีตัววีจะเป็นรูปวีเห็นไหมคะ
ค่ะน่ารักจังอืม
เนี่ยพวกเนี้ยพวกเนี้ยอย่างเงี้ยตัววีเนี้ย ราคาจะค่อนข้างสูงแต่ถ้าแอสโตธรรมดาก็คือประมาณเนี้ยอย่างเงี้ยธรรมดาก็ก็ไม่ไม่เท่าไหร่
อ๋อ อ๋อแสดงว่ามีความแตกต่างกันในเรื่องของลวดลายถูกต้องไหมคะอืม
แล้วก็ ใช่ใช่ลวดลายลวดลายเขา
ค่ะ
แล้วก็ที่ที่คนที่เขาจะสนใจอีกทีก็ จะเป็นพวกเอ่อยิมโนด่างอะค่ะแต่พอดีพี่ไม่ค่อยเออไม่ค่อยสันทัดไอตัวยิมโนด่างพี่ก็เลยแบบมีอยู่ในครอบครองอยู่ไม่กี่ต้น <laughs> สามสี่ต้นอะไรเงี้ย
อ๋อแสดงว่าจริงๆเป็นหลักๆนี่คือพี่จะปลูกต้นไหนคะสายพันธุ์ไหนคะ
อืมพี่ชอบไปหมดทุกสายพันธุ์อะนะคือคือมันทุกสายพันธุ์อะมันมีความแตกต่างของในตัวเขาไง
อืม
ก็เลยชอบไปหมดเลยเนี่ยเนี่ยทุกทุกต้นที่พี่มีอยู่ในความครอบครองอะพี่จะชอบทุกต้นเลยคือพอนี้ พอมันมีเยอะมากอ่ะ เราก็ต้องตัดใจที่จะเอามาลองเอามาขายดู <laughs> มันก็เลยแบบว่าเออพอต้นไหนขายไปได้เออเราก็รู้สึกว่าเสียดายเหมือนกันนะ
อืมค่ะ
<laughs> แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราที่บ้านมันมีเยอะมากเลยไง
อืม
ก็เลยเออเอามาเอามาให้คนที่เขาแบบว่ามีมีใจรัก เหมือนเราอย่างเงี้ยได้เอาไปดูแลต่ออะไรประมาณนั้น
แสดงว่าจุดเริ่มต้นนี่มาจากความรักเลยใช่ไหมคะ
ใช่มามาจากความรักเลยมาชอบเลยอ่ะเรื่องต้นไม้เนี่ยค่ะ
อืม แล้วพอหลังจากนั้นก็ปลูกจนกระทั่งมันเยอะขนาดนี้มีประมาณกี่พันต้นคะ
อืม ก็คงก็ประมาณพันต้นๆนะคะ ถ้าแบบต้นเล็กๆที่กำลังเริ่มเพาะด้วยเนี่ยก็เหมือนแบบมันเยอะมากนะไอ ไอเวลาจะเพาะยิมโนพวกเนี้ยเมล็ดเขาอะ ออกมาแบบว่าลูกเขาอะมันเยอะมาก <laughs> ก็เลยแบบว่ามันก็เลยแบบถ้าถ้าจะนับรวมนี่มันก็เป็นพันต้นเหมือนกันนะคะ
อื ม อ๋อแสดงว่าจริงๆคืออย่างงี้
อืม
ยกตัวอย่างอย่างต้นนี้ใช่ไหมคะ ก็จะแตกหน่อออกมาแล้วเราก็เอาหน่อตรงนี้ออกมา
ใช่ ถ้าอย่างเงี้ยถ้าแตกหน่อมาใช่เราเด็ดเด็ดหน่อมาแล้วก็ไปปักชำก็ขึ้นได้เลยตัวเนี้ยแต่ว่าถ้าตัวแม่ของเขาเนี่ยเป็นเป็นไม้เมล็ด
อ๋อ
เป็นไม้จากไอตัวเมล็ดเลยถึงขึ้นมาเป็นอย่างนี้แล้วพอเขาขึ้นเอ่อโตได้ระดับหนึ่งอ่ะเขาจะมีลูกออกมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาลูกไปไปเพาะชำได้มันก็จะเป็นการรวดเร็วกว่ากว่าที่จะรอ
อืม
ตัวเนี้ยกว่าจะขึ้นมาเป็นหัวอย่างเงี้ยได้เนี่ยก็สองสามปีเลยนะคะตัวเนี้ย
อืม แสดงว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคนที่สนใจจะปลูกตัวแคนตัสเองเนี่ยค่ะ ก็คือสามารถศึกษาแล้วก็สามารถซื้อไปแล้วก็ไปเพาะเองง่ายๆได้ที่บ้านอืม
ไปเพาะเองได้ดูใน YouTube จริงๆพี่ก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเลยนะ
อืม ค่ะ
พี่ก็อาศัยดูใน YouTube อาศัยคนที่ติดตามเอ่อชมรมของแคคตัสนะคะเขาก็จะมีคนที่มีความรู้เขามาให้เอ่อความรู้เราอย่างเงี้ย
อืม
ก็ดูเนี่ยวิธีการเพาะวิธีการเอ่อกราฟอย่างเงี้ยพี่ไม่เคยไม่มีพื้นฐานเลยนี่พอเรามาดูใน YouTube เนี่ยเออเราก็ได้จับเอาตรงนั้นมาทำอืม
อืม
เมื่อก่อนกราฟไม่เป็นนะพอเดี๋ยวนี้เออมันมันเราลองผิดลองถูกอ่ะเราก็ลองมากราฟดูอ่ะ เออมันพอมันโตมันขึ้นได้นะแล้วก็ดีใจอะไรอย่างเงี้ย
งั้นแสดงว่าตอนนี้เนี่ยค่ะ คือนอกจาก ปลูกต้นแคนตัสแล้วนะคะ ยังเห็นว่ามีภาพวาดด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่
ภาพวาดนี้ที่มาที่ไปยังไงคะพี่
พี่เป็นคนที่แบบว่า คือคือพอออกจากงานน่ะมันมันก็แบบมันก็ไม่มีอะไรทำใช่ไหมแต่ไอ้ภาพวาดนี่พี่มันเหมือนแบบ มันชอบมาตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งนานแล้วตั้งแต่สมัยเรียนเรียนบัญชีคือพี่เรียนบัญชีนะแต่ไม่ได้ไม่มีพื้นฐานทางด้านศิลปะเลยอะไรเงี้ย แต่พอดีพี่สาวอ่ะพี่สาว เอ่อจบศิลปากร ก็ก็ก็คลุกคลีอยู่ทางด้านวงการศิลปะนี่แหละ ก็คงซึมซับมาจากเขาอะแหละนะแต่ทีนี้แต่เขาก็ไม่ได้ให้ให้อะไรเราเราไม่ได้ไม่เคยมาแนะนำอะไรเราหรอกเราก็อาศัยแบบเออเห็นเขาทำแล้วก็จดจำอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เหมือนกับ เออชอบไปในตัวชอบทำงานกระจุกกระจิกชอบทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วพอดี เห็นภาพวาดก็เลยลองมาลองวาด ทีแรกลองวาดไอ้ภาพ เอ่อใช้สีอะคริลิก
อืม
เอ่อ บนวาดวาดบนแบบ บนไม้บนวัสดุอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
เออกล่องเกิงอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็ลองเอาไปวางขาย โอโอเคก็มีคนสนใจแล้วทีนี้ก็มี ประมาณเมื่อสักสักประมาณสองสามปีที่แล้ว มีคนเขาเปิดร้านกาแฟ แล้วเขาก็เห็นงานของพี่ไงเขาก็เลยแบบว่าให้ให้เอ่อจ้างพี่ให้ไป ทำป้ายทำป้ายร้านกาแฟว่าเป็นรูป สีอะคริลิกอะไรเงี้ย แล้วก็วาดบนเก้าอี้อะไรเงี้ยตกแต่งร้านเขาก็โอเคก็เขาก็ชอบ <laughs> ผลงานเราแล้วก็รู้สึกเออเราไม่มีพื้นฐานเลยเลยแต่ว่าจริงๆทุกอย่างอ่ะมันอาศัยใจรักอะค่ะ คือพอเราเรารักเราทุ่มเทกับเขาอ่ะมันก็ทำอะไรมันก็ออกมาดีนะพี่ว่าเออไม่ว่าเรื่องต้นไม้เงี้ยพี่ก็ไม่มีความรู้เลยนะเรื่องต้นไม้อ่ะแต่พอพอถึงพอถึงเวลาหนึ่งอ่ะเออ มันก็มีผลผลิตออกมาที่เราแบบว่าเออเราเราจากจากเริ่มต้นจากศูนย์อะไรอย่างเงี้ยแต่อาศัยใจรักอ่ะมันก็โอเคมันก็ ทุกอย่างอะพี่ว่าถ้าอาศัยใจรักอะมันมันมันจะทำได้หมดแหละและทำได้ดีด้วย
ก็ทำให้เราจะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาปรับปรุงให้มันดีขึ้นใช่ไหมคะโอ้ตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆเลยแล้วในส่วนของตัว
ใช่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  ใช่
โปสการ์ดเนี่ยค่ะที่ที่ทำเนี่ยค่ะส่วนใหญ่นี่คือจำหน่ายยังไงคะจำหน่ายที่ตามร้าน
ไม่ได้จำหน่ายเลยคือจริงๆแล้วพี่เก็บวาดเก็บใส่สมุดไว้ แล้วเนี่ยพี่ก็วาดเก็บใส่สมุดแล้วนี้พอพอมาพอมาจะมาออกร้านเนี่ย คือพี่ที่เขาที่เขาแนะนำให้มาออกร้านใช่ไหมคะเขาเขาเห็น concept ร้านพี่ว่าเป็น and art อะไรเงี้ยเขาถามว่าอ้าว and art นี่คืออะไรเหรอบอกอ๋อพอดีอยู่ว่างๆพี่ก็วาดภาพเก็บเก็บของพี่ไว้อย่างเงี้ย เขาบอกอุ้ยงั้นเอาเอาลองมาขายสิลองลองเอามาแบบว่า
อืม
เอามาโชว์ก็ได้ทีนี้เขาบอก ก็เลยเออก็เลยลอง <laughs> ก็เลยตัดออกมาจากภาพที่พี่วาดอยู่ในสมุดอย่างเงี้ย
ก็ดีค่ะน่ารัก อาๆ
ในอย่างเงี้ย วาดยังไม่ได้ลงสีอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เออวาดวาดของพี่ไปแล้วพอจะมาขายนี่พี่ก็เลยตัดออกมาจากสมุดเนี่ยมาทำ ขายได้ก็โอเคขายได้นะเมื่อวานก็ยังขายได้เลยว่ะ
ดีค่ะคชอบค่ะคนเขาชอบงานงานศิลปะหลายๆอย่างนะคะวาดสวยเนาะ
ใช่ใช่อย่างเงี้ย จ้า
แสดงว่านี่คือเรียนรู้เองทำเอง
ทำเองหมดเลยทำเองหมดเลย วาดมาแบบว่าเก็บเก็บสะสมไว้อย่างเงี้ยก็พอถึงเวลาหนึ่งจริงๆแล้วพอพอจะขายมันก็เออรู้สึกก็เสียดายเหมือนกันนะมันก็สวยดีอะไรเงี้ย
ก็ถือว่าเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยนะคะ
ใช่ใช่ คือคือจริงๆแบบ เรามาลองมาลองดูภาพที่เราวาดเออเราก็นึกไม่ถึงเนอะมันจะวาดได้ยังไงนะ <laughs> มันก็รู้สึกว่า มันมันก็แบบว่าเออ
โอ้
มันอาศัยใจรักจริงๆนะงานพวกเนี้ย
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ย
แต่ละภาพนี่ใช้ระยะเวลาในการวาดนานไหมคะ
ถ้าอย่างเงี้ยเออภาพนี้ประมาณวันหนึ่ง
วันหนึ่งโอ้ลงสี
อืมก็วาดไปเรื่อยๆอะค่ะคือ พอคนมาเรียกซื้อกาแฟก็ไปขายกาแฟก่อน <laughs> แล้วกลับมาวาดอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อ๋อ งั้นแสดงว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะพบกับงานศิลปะของพี่ตุ้มนะคะ
อย่างเงี้ย จ้ะ
ก็ต้องตามไปที่ไหนคะ
ตามไปที่เอ่อร้านร้านเอ่อร้านกาแฟนะของพี่อยู่ที่ซอยนิมิตรใหม่สิบเอ็ดอะค่ะ
ร้าน อยู่ที่ไหนคะ
เป็นร้านกาแฟเปิดหน้าบ้านแล้วแต่ว่า เอ่อในบ้านก็จะมีมีสวนมีบ่อปลาของพอดีสามีชอบเลี้ยงปลาปลาคาร์ฟทำบ่อปลาไว้ แล้วก็มีต้นไม้ให้ชมมีตะบองเพชรให้เลือกซื้อได้เลย เพราะว่ามันจะมีพื้นที่บริเวณที่จะปลูกได้อะค่ะ แล้วก็มาชิมกาแฟได้ <laughs> แล้วก็มาดู มาดูงานที่ว่ามีเยอะแยะเลยที่บ้านพี่ไม่ได้เอามาโชว์ที่นี่ เนี่ยค่ะประมาณนั้น <laughs> อยู่ซอยนิมิตรใหม่สิบเอ็ด
ค่ะ ถ้าเกิดว่า นิมิตใหม่ สิบเอ็ด นะคะ
จ้ะ
ร้าน Cactus Cafe and Art นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไหนที่สนใจเนี่ยค่ะ
จ้ะ
ก็สามารถนะคะไปที่ซอยนิมิตใหม่สาม เอ้ยนิมิตใหม่
นิมิต
สิบเอ็ดนะคะ
สิบเอ็ดจ้ะ
ซึ่งอันเนี้ยค่ะพี่ตุ้ม
เข้ามาสองร้อยเมตร
เข้ามาประมาณแค่ สองร้อย เมตรเองก็จะเจอนะคะเป็นบ้านหลังเป็นบ้านนะคะ
จ้ะ เจอร้านเป็นบ้าน
ก็คือจะมีกาแฟ
เป็นบ้านรั้วสีขาว
จะมีกาแฟขายนะคะแล้วก็มีต้นแคนตัสสวยๆค่ะ
จ้ะ
หลากหลายสายพันธุ์ให้เลือกชมกันด้วยนะคะ
จ้ะ
ยังไงถ้าเกิดว่าใครสนใจก็แวะเวียนเข้าไปดูนะคะ แล้วก็ชมงานศิลปะสวยๆนะคะ ที่พี่ตุ้มนะคะวาดเองด้วยใจรักค่ะ
จ้ะ
และยังไงนะคะ โอกาสหน้าก็จะนำเสนอเรื่องราวดีๆนะคะ เกี่ยวกับต้นแคนตัสมาให้ฟังกันค่ะ พบกันใหม่นะคะ
<laughs>
ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ